สวัสดีครับ คลิปสั้นนะครับ คลิป short ที่ร้านนะอ่ะ Glock 18C นะครับ Glock 18C ออสเตรีย9คูณ19 โลโก้ด้านก็เป็น Glock นะครับ ฝั่งนี้ก็มีโลโก้ Glock นะครับ โลโก้ Glock Glock หมดเลยนะครับ ตัวนี้มิติ 1 ต่อ 1 ศูนย์หน้าศูนย์หลังสวยๆ แบบนี้นะครับ ยิง semi ได้ ปรับลงมายิง full auto ได้ ราคาปืน 2,800 บาทนะครับ ชุดพร้อมเล่นแก๊สลูกซิลิโคน speed loader ชุดนี้ 800 บาทนะครับ ตัวปืน 2,800 ได้กล่องพลาสติกแบบนี้นะครับ จะมีลูกสูบแถม มีไม้ทำความสะอาดแถม มี safety แถมนะครับ แค่ตรงนี้นะ 2,800 แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาแก๊สลูกซิลิโคน speed loader เพื่อนๆเอาไปบวก 800 จะเท่ากับชุดพร้อมเล่นรวมส่งอยู่ที่ 3,600 บาทนะครับ มาทดสอบยิงกัน semi semi นะครับ ถ้าอยากยิง full auto ปรับลงมาครับ เหนี่ยวไก กลับมา semi อ่ะ กลับมาเอา full auto หมดเลยนะครับ หมดแล้ว ปืนยิงลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ งานค่อนข้างโคตรดี Double Bell นะครับ งานจากค่าย Double Bell